1 2 3ไปครับเพชรมิ่งเมือง ไปครับเพชรมิ่ง
ลำโตนี่จำทุกบ้างครับเพชรมิ่งเมือง
ช้างเผือก70เบอร์เดียวจับสายมา
ลำโตพอดีถือว่าไปดีทุกบังเลยละพอแต่ว่าไม่ต้องแก้ลำโตได้แก้ตะขอมันแก้ตะขอ แล้วก็เอาหางเนี่ย เปลี่ยนใส่หน่อยหนึ่ง
ไปสไตล์นี้เบิดทุกบังเลยครับ
จากคนมาอยู่ครับเพชรมิ่งเมืองครับมาบังต่อไปช้างเผือกราคาที่
70เบอร์เดียว
70เบอร์เดียวขอให้โชคดีครับช้างเผือกครับ1 2 3ไปครับช้างเผือก มาในพื้นไล่แตกๆครับหนุ่มเมืองคำบัวครับสนามบอล180พึ่งผ่าน ยิงหอบไปออกไปอยู่เราเปิดหัวประกับไปได้อยู่ครับเพชรมิ่งเมืองนะครับ แปดตั้งก็ได้อยู่ดอก16,000กรรมการให้แล้วเอา14,000เขาละ
หลักมายาวๆครับ
โอ้เบาได้เบาได้ครับเพชรมิ่งเมืองเอาหัวเราไปตะวนพลิกขาถ้าวนกว้างเบาดีถ้าวนแคบเบาได้ แต่มันเป็นหนมมาหลายแน่ครับเป็นไป